เพื่อนๆรู้ไหมคะมนุษย์เงินเดือนที่ทำงานมานะคะ เงินประกันสังคมที่เราสะสมและที่บริษัทสมทบให้นะคะ เป็นยอดเงินเท่าไหร่ สามารถเช็คง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการดาวน์โหลด Mobile Application ชื่อ SSO connect นะคะ เมื่อล็อกอินสำเร็จนะคะ เราจะเห็นนะคะ ระบุเป็นเลขที่บัตรประชาชนของเรานะคะ โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม ยอดเงินสมทบชราภาพนะคะ สิทธิทันตกรรมคงเหลือจะเป็นสิทธิ์ต่อปีนะคะ เพื่อนๆกดเงินสมทบชราภาพนะคะ จะเห็นจำนวนปีที่เราสะสมตั้งแต่ทำงานมานะคะ ในส่วนของเราเองและส่วนที่บริษัทสมทบให้นะคะ ถัดมาเป็นเงินสมทบผู้ประกันตนนะคะ สามารถเลือกดูได้ตามปีเช่นกันนะคะ หรือหากเราต้องการตรวจสอบการเบิกสิทธิประโยชน์ หรือค่ารักษาทันตกรรมก็กดจากเมนูในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ การเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะทำจากตัวแอปได้โดยตรงนะคะ โดยเขาจะให้กรอกสาเหตุในการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ ระยะเวลาในการเปลี่ยน หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะคะ จาก หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี ส่วนการโยกย้ายระหว่างปีจะอนุโลมให้เฉพาะกรณีมีเหตุจำเป็นเท่านั้นนะคะ ใครเคยใช้อยู่แล้วนะคะ หรือใครที่เพิ่งทราบลองคอมเมนต์มาแชร์กันไว้ได้ค่ะ